ให้ ACCautokey ช่วยคุณนำเข้าข้อมูลรายละเอียดลูกค้าเจ้าหนี้หรือข้อมูลสินค้า จาก Excel เข้าโปรแกรม Express สำหรับสำนักงานบัญชี และผู้ทำบัญชีอิสระ และเจ้าของกิจการ ACCautokey ช่วยคนได้ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย ทำงานเร็วกว่าคน รายการปริมาณมากแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปการทำงานเพียง กดที่เมนู 1 ซื้อและ 6 รายละเอียดผู้จำหน่ายแล้วกดสตาร์ท1ครั้ง แล้วใส่ชื่อชีต01 แล้วให้เริ่มรายการต้องการทำรายการแล้วใส่ 2 จบบรรทัดสุดท้ายที่ต้องการคีย์เข้าไปในโปรแกรม Express มันจะคีย์ข้อมูลทำรายการจากรายการบรรทัดที่ 1 เริ่มต้นจบบรรทัดที่ 21 สุดท้ายที่ต้องการทำรายการรอมันทำรายการจนจบคำสั่ง ถ้าสนใจ ACCautokey หรือต้องการนำเข้าข้อมูลขายสินค้าหรือซื้อสินค้าค่าใช้จ่ายรับชำระหนี้จ่ายชำระหนี้บันทึกในสมุดรายวันบันทึก statement สามารถติดต่อหรือ add LINE ด้านล่างมาหาเราได้ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆและกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปการทำงานของ ACCautokey วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ